ครับวันนี้อาจารย์ก็จะมาสอนเทคนิคการรูดนะครับ การรูดหวยนี่ก็คือง่ายๆครับ การรูดหวยนะครับ นี่มันได้กำไรชัวร์หลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันรูดยังไงอาจารย์หนูได้ยินแต่รูดกับวิ่งเหมือนกันไหมรูดกับวิ่งไม่เหมือนกัน วิ่งคือวิ่งตัวเดียวเช่นเราวิ่งศูนย์นี่มันจะออกอะไรก็ช่างใน3ตัวนะมันจะไปอยู่หลักร้อยหลักอะไรก็ช่างเราได้แน่นอน แต่มันจะได้เช่นลงทุนไป100มันจะได้มา300ถ้าออกบนล่างมันจะได้ประมาณ400คือกำไรลงทุนเยอะแต่กำไรน้อยส่วนคำว่ารูดนะฮะคำว่ารูดก็คือสมมุติวันนี้ให้รูดศูนย์นะครับสมมุติวันนี้ให้รูดศูนย์รูดศูนย์ก็ซื้อเลยครับรูดศูนย์หน่อยนะครับก็คือ01ไอ้00จนถึง09ครับ00 01 02 03อะไรประมาณนี้จนถึง09ไปกลับบนล่างด้วยนะครับมันจะเป็นทั้งหมด38ประตูแต่ถ้าแยกบนแยกล่างก็เป็นแค่19แต่ถ้าไปกลับบนล่างแล้วจะเป็น38ประตูเฮ้ยทำไมมันเยอะจังมันได้กำไรเช่นรูดศูนย์ไป10บาทเราจะลงทุนไป380บาท ถูกมานะครับถูกมาคือทุกวันนี้บางที่เขาก็จ่าย90บางที่จ่าย70อ้าวเราเอาคิดราคามาตรฐานคือจ่าย70อ่ะถูกมาก็ได้700ครับเราลงทุนตัวละ10บาทไป380ลบ380บาท เหลืออยู่320บาทครับนี่คือกำไร ลงทุนไป10บาทถ้ารูดศูนย์นะนี่คือกำไรคือ320บาท320บาทนี้ค่าแรงขั้นต่ำแล้วนะครับกินข้าวได้กี่คาบเราอย่าไปซื้อเยอะเราถูกทุกวันเพราะหวยมันมีทุกวันเราซื้อแค่นี้เพื่อหวังกำไรแต่ถ้าที่ไหนจ่าย90จะได้กำไร520คือที่ไหนจ่ายเยอะมันจะได้เยอะกว่าเลยคือ520คือเรารูดแล้วมันจะออกอะไรก็ช่างเราไม่ต้องเจาะ แต่ถ้าใครอยากเจาะก็เจาะ6คู่นี้ให้นะแต่ความเสี่ยงมันจะเยอะขึ้นแต่ถ้าใครรูดคือชัวร์เหมือนอาจารย์นี่เช่นหวยไทยรูด9รูด9ไว้จบเลย ถ้าเราอยากได้เยอะขึ้นเราก็รูดเยอะไปสิรูดตัวละ100หมด 3,800 ถูกมาก็กำไร 3,200ถ้าจ่ายบาท70นะที่ไหน90ก็กำไรอีกเท่าตัวเลยครับแต่ถ้ามันมาบนล่างงวดไหนนะเช่น0ออกบนออกล่างรอบนั้นนะเราได้คูณ2โอ้โหกำไรเท่าตัว หลายคนบอกว่าทุนน้อยทุนน้อยก็รูด5บาท ทุนน้อยก็รูด5บาทรูด5บาทหมดไป190ถูกมาได้350ลบ190ครับกำไร160เนี่ยคือก็กำ160ก็ได้ค่าปลาทูอยู่แค่นั้นครับไม่ต้องคิดเยอะ รูดแล้วค่อยมาซื้อตัวที่ชอบเน้นๆเอาเพิ่มเงินเอาแค่นั้นนะครับอาจารย์ฝากไว้เป็นแนวทางนี่คือเทคนิคการรูดนะครับขอให้ลูกศิษย์ทุกคนลองนำไปใช้ดูเผื่อจะโชคดีก็ได้ครับสวัสดีครับ
มาลา ดวงดอกไม้ มาลาดวงดอกไม้มาตั้งไหวเพื่อโบ
กราบสวัสดี FC อาจารย์น๊อตตี้วิบวับนอนนอกทุกคนครับวันนี้อยู่กับผม อาจารย์น๊อตตี้นายกสมาคมคนนอนนอกนะครับ ก็วันนี้มาอัดคลิปให้ลูกศิษย์ดูนะครับอาจารย์ ไม่ค่อยสบายนะครับวันนี้ก็เนี่ยเข้าน้ำเกลือนะครับ ที่ห้อยก็เป็น ราวตากผ้าเอามาเข้าอยู่บ้านนะครับ <coughs> หลายคนถาม นะครับช่วงนี้ที่อาจารย์ไม่ได้อัพคลิปเพราะว่ามันฮานอยมันปิดประมาณ3วันนะครับวันที่11 12 13 14ในช่วงนี้มันก็จะมีฮานอยตรุษจีนฮานอยสามัคคีฮานอยพัฒนาที่มาแทน นะครับ <coughs> อาจารย์ก็ไม่ได้วางใน YouTube อาจารย์วางในกลุ่มไลน์ออฟกลุ่มไลน์อาจารย์น๊อตตี้ นะครับ ก็ใครอยากเข้าก็อุดหนุนปลาร้า1ลังนะครับก็ได้เข้ากลุ่มฟรีแล้วก็หรือว่าอุดหนุนพญาเล็บคุด399 บาทก็ได้เข้า กลุ่มเหมือนกัน <coughs> ก็เลยมาแจ้งข่าวว่าเนี่ย ฮานอยมันปิดนะช่วงนี้ไม่ได้หายหน้าหายตาไปไหนทั้งที่ป่วยด้วยเสาร์กับอาทิตย์นี้ลูกศิษย์มาเยอะนะครับเยอะมากวันนี้ก็เยอะก็ไปสภาพนี้แหละครับรับแขกก็ช่วงเช้าๆก็รับไม่ได้เพราะว่าเวียนหัวนะครับไม่ค่อยสบาย มาหลายวันเนื่องจากฮานอยกับลาวมันเข้ามา10งวดติดมันก็อาจจะมีผลนะครับทำให้ร่างกายมัน เพราะว่าเราทำหวยเข้านี่เหมือนเราไปรับ บาปเขามาไปรับกรรมเขามาเราช่วยเขาไปเราก็เลยต้องเจ็บป่วยช่วงนี้ก็ไม่ได้เดินสายทำบุญด้วยก็เลยแบบเจ็บป่วยนะครับก็ไม่เป็นไรก็เพื่อลูกศิษย์ก็ได้นะครับทำได้เสมอวันนี้สภาพนี้แหละไปรับแขกช่วงเย็นลูกศิษย์ก็ดีใจกันใหญ่ นะครับ อาจารย์ก็จะมาพูดเรื่องลอตเตอรี่ว่า งวดนี้จะเอาตัวไหนกันแน่ๆชอบตัวไหนเป็นพิเศษนะครับ ก็สภาพนี้ก็เสียงอาจจะไม่ดังนะครับ ลอตเตอรี่งวดนี้ก็มีในใจหรือยังอาจารย์มีในใจอยู่3คู่นะครับมีในใจอยู่3คู่ คู่แรกก็จะเป็น ชอบ6นะงวดนี้ชอบ6นะครับชอบ6เดี๋ยวอาจารย์ขอเซฟไปเรื่อยๆก่อน ชอบ6ครับ ถ้าเราใครใจถึงพอคุณรูด6ไปเลย รูด6จบข่าว วิ่ง6รูด6เน้นที่บนแต่มันบนล่างได้นะครับ เนาะ วิ่ง6รูด6ได้นะครับ ชัวร์ เล่นไปเลย นะครับ เพราะว่าผมมั่นใจว่ามาแน่นอนนะครับสำหรับ ตัวที่ชอบก็ผมชอบจริงๆงวดนี้เป็น ผมจะชอบ71ด้วยนะ ผมชอบ71ผมแอบชอบ7117ไหม17 71ไหมผมชอบนะติดไว้หน่อยนะ ผมจะบอกใน YouTube นี่แหละก่อนเพื่อนแล้วก็ชอบ68เพราะว่างวดก่อนผมให้68ใช่ไหมมันไม่ออกผมคิดว่าเลขมันจะย้อน71กับ68แล้วก็อีกตัวที่ชอบผมชอบอยู่3คู่คือ60 60 68แล้วก็71 60 68แล้วก็71ผมหาซื้อลอตเตอรี่3คู่นี่แหละเยอะมากนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ โทษทีนะเพราะว่าเจ็บแผล เนี่ย ก่อนอื่นต้องบอกว่าคลิปนี้ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดการพนันเป็นสิ่งไม่ดีไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเป็นเด็ดขาดครับผมจะชอบอยู่เนี่ยเดี๋ยวผมเอากล้องให้ดู70ก็มีนะตัวเดิมผมก็มีนะครับผมก็จะมี60เห็นไหม71นะครับเนี่ย60 71 68ผมหาไม่ได้นะครับวันนี้ก็จะมีนี่แหละ60 71แล้วก็68ที่ผมเน้นนะครับ70ก็มีนะฮะ ประมาณนั้นนะครับ แต่ผมก็จะชอบ68ด้วยนะอีกตัวหนึ่งแต่ผมหาไม่ได้นะครับลูกศิษย์ได้ตัวไหนกันบ้างตอนนี้ต้องบอกว่าไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะฮะการพนันเป็นสิ่งไม่ดีไม่แนะนำให้เล่นครับสมมุติเฉยๆเนี่ยก็จะชอบนะครับ60กับ71นะเห็นไหมเจ็บป่วยแค่ไหนก็มานั่งบอกแนวทางนะครับฝากด้วยนะวันนี้3ตัวก็จะมี6 360 860 600นะฮะ360 860 600ประมาณนี้นะครับลองไปหาดูเห็นแล้วเนาะลอตเตอรี่ของอาจารย์นะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันฝากกดแชร์ด้วยนะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับ เนาะกดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้แหละ ถ้า3ตัวก็จะชอบ860กับ360แล้วก็600ก็ตัดเล่นได้ดิตัด36ตัด86มันตัดเล่นง่ายๆเอง รูด6นะฮะเน้นรูด6ชุดเต็มผมก็บอกไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้ ธูปปู่ผมก็จุดให้แล้วเดี๋ยวผมจะจุดอีกแล้วก็สรุปให้ว่าวันนี้มันก็วันที่14แล้วพรุ่งนี้15แล้วนี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไลฟ์สดแล้วก็จะสรุปให้ ว่าเป็นตัวไหนยังไงเนาะฝากติดตามด้วยแล้วกัน นะครับ ทุกคนทุกท่านด้วย คลิปนี้ก็มาอัดให้นะครับ น้ำเกลือก็เหลืออยู่หรอกประมาณ2 ชั่วโมงมั้งเนี่ยจะหมด นะรอติดตาม รอรับชม นะครับ หาด้วย
แสดงว่าน้ำเกลือนี่ใส่ยานอนหลับมาด้วยแน่ๆเลย
ทำไมหานอนเหรอ ใส่น้ำเกลือแล้วเริ่มอยากนอนแล้วนี่ <coughs> นะครับเนาะฝากทุกคนด้วยนะครับก็มาแจ้งว่า พรุ่งนี้เปิดแล้วฮานอยเนาะพรุ่งนี้เปิดแล้วนะครับ อาจารย์ไม่ได้หายไปไหนยังรักและเป็นห่วงสำหรับใครจะมาเที่ยวสำนักก็เปิดนะครับเปิดมาได้นะครับมาเที่ยวใครที่มาจากพื้นที่เสี่ยงก็ขอความกรุณานะครับถ้าคิดว่าตัวเองไม่ปลอดภัยก็อย่าเพิ่งมานะครับเพราะว่า มันจะอาจจะทำให้โรคมันเยอะขึ้นนะครับแล้วก็ ใครอยากเจออาจารย์ก็เดี๋ยวโทษทีวันนี้นะครับสำหรับลูกศิษย์ที่มารอตั้งแต่เช้าจนถึงเที่ยงก็ผมไม่ได้ลงไปรับเลยเนื่องจากผมลุกขึ้นมาแล้วผมรู้สึกว่าไม่ไหวนะครับต้องเข้าใจอาจารย์ด้วยเนาะเนี่ยถ้าไหวคงไม่มานั่งใส่น้ำเกลืออย่างนี้นะครับก็ขอบคุณไว้มาใหม่นะเสาร์อาทิตย์หน้าเดี๋ยวรับแขกช่วงเที่ยงนะครับมาเด้อไว้เจอกันนะครับวันธรรมดาก็แล้วแต่ดวงนะฮะ ก็ช่วงเที่ยงๆมาเจอแน่นอนนะครับก็ขอบคุณทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเดี๋ยวอาจารย์มาไลฟ์สดสรุปแนวทางให้ที วันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับฝากติดตามด้วยนะคอมเมนต์กันทุกคนด้วยครับขอคำอวยพรหน่อยอ่ะบ๊ายบายขอให้ลูกศิษย์ทุกคนห่างไกลโรคร้ายโควิด-19อย่าลืมนะเลขที่บอกไปเฮงๆรวยๆครับ นี่คือบริเวณด้านในนะครับก็จะข้างหลังนี้เป็นคุณพ่อของอาจารย์ท่านอาจารย์แหม่มปู่ใหญ่แต่ตรงนี้ก็จะมีลูกปิงปองนะครับที่สามารถเสี่ยงโชคได้นะครับผู้คนก็มาถ่ายรูปกันเยอะแยะข้างในนี้ก็จะเป็นน้ำตกเดี๋ยวพาเดินดูแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งก็จะเดินดูก็จะเป็นถ้ำบริเวณนะ น้ำตกนะผู้คนก็มาเที่ยวกันมากมายนะครับ
ตั้งจิตตั้งใจ ตั้งจิตตั้งใจ
ข้างในก็นะครับ <laughs> เอ้าหรือยัง ทำเป็นน้ำตกนะครับเย็น เยือกเย็นมากครับ นะครับ ทำก็ระยิบระยับเลยนะครับมีน้ำตกด้วย ธารน้ำไหล สวยครับข้างในถ้ำนะครับ
มาจากอุดรเลยนะ
<laughs>
ขนาดอาทิตย์ที่แล้วกับมาที่นี่ยังไง
ครับ อาทิตย์ที่แล้วพอเจอกันบ่ครับ
ครับ
ผมไปใส่
ไปแจกยังไปแจกไปมอบของขวัญ
แจกของโฮมแจก
โอ้ไปอยากฟังผมน้ำพี่เพชรสหรัฐครับ
อ๋อไปพระราชสารัฐบอก
ครับพี่เพชรกับพี่หม่ำจะไปน้ำกันครับ
มาหนีเงียบเลยนะผมเลย
ครับ มื้อนี้คือคักจักหน่อย <laughs> เขามาแก้บนหมอลำ
อ๋อ
ครับ
ถูกไรบ่ครับ
ก็ถือหลักล้านอยู่ครับมือก้อนนะแก้บนไข่หมื่นฟองวันนี้หมอลำครับ
บุญวาสนาตัวตอนนี้ก็เคยมาไกล บ่ได้บ่นเรื่องเลขกับบนสอทอ
เพิ่นกะเทิงเลขเทิงงานเพิ่นได้น้ำครับ
นี่มันสิลงสอทอดอก
อ๋อ ครับเขาขอเอาน้ำพออยู่ในถ้ำนี่ครับ
อ๋อนี่ไง
แม่นเนาแก้บนกับเหล้าขาวแม่นครับแต่ไว้ครับข้างหน้าก็เป็นไข่ไก่อันนี้กับเหล้าขาวของพ่อ
บนขนาดไข่ลอยฟอง
ครับอันนี้จะได้ไว้ครับไข่ครับ จะมีทีมงาน ต้องเดินมาเรื่อยๆเด็กหน่อยก็มา เด็กหน่อยไหม <laughs> กิ๊บเลย
โอ้ย บ่มีกล้องเลย
บ่มี เลย
มันต้องมีคนมาสอน
ที่จริงไอ้ตายมาเผาจะไปอยู่ใส่มัน
ไปตายอยู่ข้างหน้าเดี๋ยวผมยางไม่จอบเราก็ได้
จอบ
อันนี้ได้หน่อยยางไม่ผมจอบก็ได้
นะครับตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณที่มาขอพรนะครับ กราบไหว้ขอพรนะครับ ทุกคนก็จะมาขอพรกัน นะครับตรงนี้จะเป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดก็คือ ท่านอาจารย์แหม่มคือพ่อของอาจารย์น๊อตตี้นะครับใครขอพรอะไรก็จะสำเร็จครับ ผู้คนก็จะ พี่ๆเข้ามาจากอุดรนะครับเพื่อมา ขอพร ที่นี่มา2 รอบแล้วนะครับ เสียงอาจจะเบานิดนึงเพราะว่า พี่ๆเขาขอพรอยู่นะครับ ในบริเวณด้านในถ้ำ
มาลองเบิ่งตัวสิหูว่านัวอีหลี นัวอีหลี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 ปลาแดกนอตตี้นัวอีหลีนัวอีหลีบ่ได้ตัวนัวหลายจนลืมเมียลืมผัวมาลองเบิ่งตัว ปลาแดกนอตตี้ มีดีที่โคตรนัว
สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพาลูกศิษย์ทุกคนนะครับ เข้ามาดูเพจจริงของอาจารย์น๊อตตี้นะครับก่อนอื่นเลยเราค้นหาเพจว่าอาจารย์น๊อตตี้คนขี้เหงานะครับ ก็จะเป็นตามที่เห็นด้านหน้านี้เลยนะครับ ภาพปกก็จะเป็นภาพนี้นะครับนางปกพญานาคนะครับ ตอนนี้คนกดติดตามอยู่ที่ 4,800 แล้วนะครับเอ้ยกดถูกใจรูปนี้นะครับไทม์ไลน์ตรงนี้ก็จะเป็นเนี่ยครับเป็นป้ายนะครับ คนผู้ติดตามตอนนี้ 28,000นะครับ เพราะว่าเพจอื่นนะครับปลิวไปแล้วที่เห็นนอกจากนี้คือเพจปลอมนะครับ เพจจริงก็จะมีเพจนี้นะครับ ตอนนี้เล่นเพจนี้เป็นเพจหลักนะครับ ผมยังไงก็ติดตามเพจนี้เลยแล้วกันนะครับเนาะ กับอีกเพจหนึ่งตำหนักปู่ใหญ่คนอันนั้น 300,000 กว่าคนนะครับ ก็จริงเหมือนกันแล้วก็ณัฐพงศ์อันนั้น 2 ล้านกว่านั้นก็จริง อันนี้พอกดเข้ามาก็กดให้มันเป็นถูกใจแล้วถูกใจแล้วกำลังติดตาม และตรงกระดิ่งนี้ให้กดเข้าไปครับ กดเข้าไปมันจะมีตรงฟีดข่าวตรงนี้ให้เราตั้งเป็นกดเข้าไปเลย ให้เป็นรายการโปรด นะครับ เลือกรายการโปรดแล้วกด แล้วก็ตรงวิดีโอนี้ให้เลือกเป็นทั้งหมดทั้งหมดทั้งหมดทุกอย่างนี้เป็นทั้งหมดแล้วก็กดออกได้เลยครับ นี่ก็จะถูกต้องครับเพจจริงตอนนี้ 28,000เด้อนะครับ ฝากทุกคนเข้าไปติดตามให้ด้วยนะครับ อาจารย์น๊อตตี้คนขี้เหงาครับ ครับเรามาร่วมขอขมากรรมกันครับเมื่อกี้มีสายเข้านะครับการขอขมากรรมคือการลดกรรมการตัดกรรมใครไม่เคยถูกหวยใครดวงไม่ดีมาร่วมกันขอขมากรรมฟรีๆได้ที่ ตรงนี้ครับอ่ะตั้งนะโมพร้อมกัน3จบครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะท่องตามนะครับกายกัมมัง
กายกัมมัง
วจีกัมมัง
วจีกัมมัง
มโนกัมมัง
มโนกัมมัง
สันจิจจกัมมัง
สันติจกัมมัง
อสันจิจจกัมมัง
อสันติจกัมมัง
ขมันตุเม
ขมันตุเม
อโหสิกัมมัง
อโหสิกัมมัง
ภวตุเม
ภวตุเม
กรรมใดๆ
กรรมใดๆไม่ว่าจะเป็น
ไม่ว่าจะเป็น กายกรรม
กายกรรม
วจีกรรม
วจีกรรม
มโนกรรม
มโนกรรม
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้ทำล่วงเกินแก่ผู้ใด
ได้ทำล่วงเกินแก่ผู้ใด
ทั้งโดยตั้งใจก็ดี
ทั้งโดยตั้งใจก็ดี
ไม่ได้ตั้งใจก็ดี
ไม่ได้ตั้งใจก็ดี
ในภพชาติใดก็ตาม
ในภพชาติใดก็ตาม
ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
จงโปรดยกโทษ
จงโปรดยกโทษ
ให้เป็นอโหสิกรรม
ให้เป็นอโหสิกรรม
ให้แก่ข้าพเจ้า
ให้แก่ข้าพเจ้า
อย่าได้จองเวรจองกรรม
อย่าได้จองเวรจองกรรม
ต่อกันอีกเลย
ต่อกันอีกเลย
แม้แต่กรรมใด
แม้แต่กรรมใด
ที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าก็ตาม
ที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าก็ตาม
ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น
ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น
ยกถวายพระพุทธเจ้า
ยกถวายพระพุทธเจ้า
เป็นอภัยทาน
เป็นอภัยทาน
ขอจงดลใจให้เขาเหล่านั้น
ขอจงดลใจให้เขาเหล่านั้น
กลับมีเมตตาจิต
กลับมีเมตตาจิต
คิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้า
คิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้า
เพื่อจะได้
เพื่อจะได้
ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไป
ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไป
ด้วยอานิสงส์
ด้วยอานิสงส์
แห่งอภัยทานนี้
แห่งอภัยทานนี้
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
พร้อมทั้งครอบครัว
พร้อมทั้งครอบครัว
ตลอดจน
ตลอดจน
วงศาคณาญาติ
วงศาคณาญาติ
ผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้า
ผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้า
พ้นจาก
พ้นจาก
ความทุกข์ยากลำบากเข็ญใจ
ความทุกข์ยากลำบากเข็ญใจ
ความทุกข์อย่าได้ใกล้
ความทุกข์อย่าได้ใกล้
ความเจ็บไข้อย่าได้มี
ความเจ็บไข้อย่าได้มี
ขอให้มีความสุข
ขอให้มีความสุข
สวัสดีมีชัย
สวัสดีมีชัย
เสนียดจัญไร
เสนียดจัญไร
และอุปัทวันตรายทั้งหลาย
อุปัทวันตรายทั้งหลาย
จงเสื่อมสิ้นหายไป
จงเสื่อมสิ้นหายไป
นึกคิดปรารถนาสิ่งใด
นึกคิดปรารถนาสิ่งใด
ที่เป็นไปโดยชอบ
ที่เป็นไปโดยชอบ
ประกอบด้วยธรรม
ประกอบด้วยธรรม
ขอให้สิ่งนั้น
ขอให้สิ่งนั้น
จงพลันสำเร็จ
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 เทอญ นิพพานังปัจจโยโหตุ สาธุ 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 นะครับ ก็จบลงไปแล้วสำหรับบทขอขมากรรมนะครับ ใครที่ดวงไม่ดีรู้ตัวว่าทำอะไรก็ไม่เคยถูกหวย มีแต่สุยนะครับ ซื้อเลขก็บ่ถืก การงานการเงินก็บ่ดีนะครับ ได้มาเท่าใดก็ใช้ไปเมิดนะครับ ก็ให้เขามาร่วมกันขอขมากรรมกับอาจารย์น๊อตตี้วิบวับนอนนอตได้ฟรีนะครับ ขอบคุณ FC ที่ติดตามกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับยูทูบเบอร์น็อตคนนี้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอลาลูกศิษย์ทุกคนไป เจอกันตอนเย็นขอให้เป็นเศรษฐีนะครับ อย่าลืมติดเลขรถอาจารย์ไว้ด้วยนะครับ วันนี้ขอลาทุกคนไปก่อน สวัสดีครับ